震えてるじゃない。極寒のせい？それとも恐怖？
เชื่อว่าต้องมีหลายคนไม่น้อยเลยนะครับที่เสียดายกับตัวละครซินโยล่านะครับที่เป็นตัวละครที่เล่นไม่ได้นะครับเพราะตัวละครนี้เนี่ยมีการออกแบบมาแบบ ค่อนข้างสวยงามนะครับผมดูดีมากๆแล้วก็การดีไซน์ตัวละครที่ค่อนข้างเด่นสะดุดตาแบบ
เอาบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
เหมาะที่จะเป็นตัวละครให้ผู้เล่นเล่นได้เลยนะครับ รับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอพูดประเด็นถึงเรื่องชื่อก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับชื่อซินโยล่านะครับผมคือภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นอ่านออกเสียงประมาณว่าซิกโนล่าแต่ว่าตอนที่ผมไป search Google ดูเนี่ยคำนี้นะครับผมในภาษาอิตาลีออกเสียงว่าซินโยล่านะครับแปลว่าผู้หญิงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้ผมขอเรียกว่าซินโยล่าแล้วกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเรียกว่าซิกโนล่าหรือซินโยล่ายังไงก็ตามสะดวกเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันก่อนว่ามันคือชื่อเดียวกันนะครับ สำหรับซินโยล่านะครับผมค่อนข้างน่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้ดีนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเล่นเขาได้นะครับแล้วก็ไม่มีข่าวข่าวว่าเราจะสามารถเล่นเขาได้เลย นะครับเพราะว่าตัวละครนี้ปัจจุบันได้ถูกสังหารไปเรียบร้อยแล้วโดยโชกุนไรเดนนะครับและตัวละครนี้นะครับปัจจุบันก็ได้เป็นบอสรายสัปดาห์นะครับผมเป็นบอสที่ค่อนข้างอลังการนะครับผมทั้งเกมการเล่นแล้วก็เพลงประกอบนะครับมาจัดเพลงหน่อยดีกว่า นี่ผมก็ขอใช้เพลงนี้เป็นเพลงพื้นหลังของคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมในระหว่างที่เรากำลังพูดคุยถึงความเสียดายในตัวละครตัวนี้นะครับผมซึ่งผมแล้วก็เพื่อนนะครับผมก็ค่อนข้างบ่นกันเยอะมากๆเลยนะครับและเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันนะครับว่าตัวละครนี้ทำไมมันเล่นไม่ได้ขนาดชายขนาดแบบ สการมุตแล้วก็คุณหมอที่กำลังจะออกมานะครับก็มีข่าวข่าวทั้งนั้นเลยว่าจะเป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับแต่ว่าทำไมตัวละครที่เราชอบอย่างซินโยล่าเล่นไม่ได้นะครับผม แม่มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆนะครับแต่ว่าการที่ทำให้ซินโยล่ากลายเป็นบอสรายสัปดาห์นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถเยียวยาจิตใจได้หรือเปล่าก็คือประมาณว่ายังไงเราก็ยังได้เจอกับเขาในทุกๆสัปดาห์นะครับแต่ว่าทำไมในเคสของชายกับสการมุตเนี่ย มันเป็นบอสรายสัปดาห์ก็จริงแต่เราเล่นมันได้ไงแต่ทำไมซินโยล่าเล่นไม่ได้ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
สำหรับตัวละครซินโยล่านะครับผมก็เปิดตัวครั้งแรกในเมืองมอนสตาร์ดนะครับผมด้วยการมาจัดหนักกับเวนตี้นะครับผมแล้วก็ขโมยโนซิตไปนะครับผมในตอนที่ตัวละครนี้โผล่มาตอนแรกเนี่ยเราก็จะสัมผัสได้เลยนะครับว่าโอ้โหเป็นตัวละครที่แบบ มันต้องเป็นแบบเก่งมากๆแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม โดยที่ ถึงกับมาอัดเวนตี้แล้วก็ชิง Gnosis ไปได้แบบง่ายดายแบบนี้นะครับผม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งตอนที่เราเจอเขาในหลี่เย่นะครับผมครั้งนี้ก็คือมาเอา Gnosis ของจงลี่นะครับผมหรือว่าจงหลี่เรียกยังไงก็แล้วแต่นะครับ โดยที่ในครั้งนั้นนะครับ เราก็จะได้คุยกับเขาด้วย แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะแบบ ใจเย็นนะครับผมตอนนั้นก็คือประมาณว่าถึงแม้ว่าแบบตอนมาเมืองลมเนี่ยจะดูดุดันแล้วก็แบบ โหดร้ายอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนที่เราเจอเขาที่เมืองหลี่เย่นะครับเขาค่อนข้างที่จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะครับ แล้วก็หันมาทักทายกับเราด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งที่เราได้เจอเขานะครับผมในอินาซึมะ แล้วก็เป็นฉากอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ฉากนี้เลย ซึ่งการมาที่อินาซึมะนะครับ ครั้งนี้เราก็ได้ต่อสู้กับเขาอย่างจริงจังนะครับ จึงทำให้เรารู้ว่าเขาค่อนข้างเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผม ในตอนเล่นครั้งแรกเนี่ยผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะมีตายมีอะไรกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าสไตล์การต่อสู้ที่มันมีทั้งแบบเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ เราอาจจะตั้งตัวไม่ทันช่วงแรกๆ แต่ตอนหลังๆก็น่าจะจับทางกันได้หมดแล้วนะครับ ซึ่งการต่อสู้กับซินโยล่านะครับผมมันเป็นอะไรที่ขนลุกครับผม คือขนลุกทั้งในด้าน gameplay แล้วก็ขนลุกในด้านของเพลงประกอบนะครับ ซึ่งมันเป็นเพลงที่ผมเนี่ยชอบมานั่งฟังแบบทำงานไปด้วยฟังไปด้วยเพลินๆนะครับคือเพลงเขาแบบสุดยอดจริงนะครับผมแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง และนี่เป็นเกมแบบเกมฟรีแต่ว่าทำเพลงออกมาได้สุดยอดมากๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วก็หลังจากที่เราสู้เขาเสร็จเนี่ยก็จะเป็น cutscene ว่า อ่ะโดนโชกุนไดเดนนะครับผมทำการสังหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ในตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็น่าจะช็อกกันมากๆเลยนะครับ ว่าแบบเฮ้ย ฆ่าทิ้งเลยเหรอแบบ เออตายตายจริงๆเลยนะครับผมซึ่งเราจะมี หลักฐานปรากฏตอนหลังด้วยนะครับว่า ตอนเนี้ยซินโยล่าได้แบบเสียชีวิตแล้วจริงๆนะครับผมโดย cutscene ของกลุ่มฟาตุยนะครับที่มายืนล้อมรอบนี้นั่นเองนะครับทีนี้เรามามองกันในมุมมองถ้าเป็นตัวละครที่เล่นได้กันบ้างนะครับถ้าซินโยล่าเป็นตัวละครที่เล่นได้เนี่ยคุณผู้ชมอยากให้เขามี vision เป็นธาตุอะไรครับเป็นน้ำแข็งหรือว่าเป็นไฟเพราะว่าในตอนที่เราดูนะครับผม ตัวละครนี้จะมีทั้ง ธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุไฟนะครับผมซึ่งก็ไม่แตกต่างกับชายมากนะครับเพราะว่าชายเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับก็จะมีธาตุน้ำแล้วก็มีใช้ธาตุไฟฟ้าด้วยก็คือเป็นความสามารถของ vision กับเนตรมารอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนั้นเราไม่ต้องไปพูดถึงมากคือถ้าเผื่อว่าซินโยล่าเป็นตัวละครที่เล่นได้เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าอยากจะให้เล่นเป็นธาตุน้ำแข็งหรือว่าเป็นธาตุไฟแล้วก็เพราะอะไรก็ ยังไงลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับผมส่วนตัวผมอยากให้เป็นธาตุไฟไปเลยนะครับเพราะว่าการแต่งตัวของเขาเนี่ยมันเป็นสีแบบ ออกแดงๆนะถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยก็แบบน่าจะเข้ากันมากๆเลยนะครับแล้วก็แบบ น่าจะดูดีสุดๆไปเลย อืม โอเคสำหรับ เรื่องที่อยากมาพูดคุยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครซินโยล่านะครับผมตัวละครที่เล่นไม่ได้น่าเสียดายจริงๆนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวละครซินโยล่านะครับผมคุณชอบตัวละครนี้เพราะอะไรอยากเล่นตัวละครนี้เพราะอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับมาระบายความอัดอั้นที่คุณมีกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ